สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 สิงหาคม 2567 นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตพลิกกลับมาบวกนะครับ เปิดกลับมาบวกตั้งแต่เช้ามานะครับ บวกไป 7.08 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,281.75 จุดนะครับ แต่ว่าเรายังคงมองว่าเซ็ตยังคงจะต้องลงไปที่ 1,230 จุดนะครับ เพราะว่าเซ็ตวันนี้บวกขึ้นมานะครับ เราก็มาลุ้นกันต่อนะครับกับ Most Active Volume นะครับในเช้านี้นะครับ หุ้น 5 ตัวแรกนะครับ ที่ ยังคงจะต้องเป็นจังหวะขาขึ้น หรือเป็นจังหวะที่นักลงทุนซื้อมากที่สุดนะครับ แต่ก็ไม่ ขึ้นเสมอไปนะครับ เห็นได้จาก วันนี้หุ้นลงไปนะครับ แต่ว่านำมาเป็นตัวแรกในตารางของ Most Active Volume ก็คือ EA นั่นเองนะครับ ซึ่ง EA ก็ได้มีการเจรจาแล้วก็ จ่ายหุ้นกู้เลื่อนไปนะครับ คือเลื่อนจ่ายนะครับ แต่ว่า ก็ยังคงมีเจ้าหนี้ที่ก็ทำตาม เหมือนกับคือต้อง ตามยึดนะครับเราก็นำไปขายเพื่อให้ได้ ตัว ดอกเบี้ยมานะครับ เพราะนั้น EA ก็ยังคงจะต้องติดลบต่อไป แม้ว่าเมื่อเช้านี้เขาก็บวกขึ้นมานะครับ เมื่อเช้ายังคงบวกแต่ว่าดูไปดูมาสถานการณ์ข่าวเริ่มกระจายไปนะครับ เมื่อข่าวกระจายไป ก็เริ่มมีการขายออกมานะครับ มี volume เข้าไป 111.67 million นะครับ ก็เลยทำให้ EA นั้นเป็นตัวแรกที่มี Most Active Volume เยอะนะครับ แต่ว่านะครับมาดู 3 เดือนที่ผ่านมายังคง ลบอยู่ 89% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 72% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป 13% นะครับ PE อยู่ 2.10 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 8.57% แล้วก็มี EPS ที่ 0.24 แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.30 สตางค์ต่อหุ้นต่อตัวนั่นเองสำหรับ EA ก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับ เนื่องจากว่า ก็ต้องเรื่องการจ่ายเงินกู้นะครับหุ้นกู้นั่นเองนะครับ รู้สึกว่าจะจ่ายหุ้นกู้ยังไม่เสร็จยังไม่จบนะครับ ว่าจะเลื่อนออกไปได้นะครับ ประเด็นของเขาก็คือว่าราคายังคงย่อต่อนะครับ แล้วเรามองว่าจะย่อลงไปที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราดูจากกรอบ linear regression นะครับ ก็บอกว่าราคาต่ำที่สุดน่าจะเป็นไปได้ก็คือ น่าจะติดลบนะครับ คือกรอบ linear regression นี่คำนวณออกมานี่ linear regression เขาคำนวณจากการใช้วันเวลาเราก็ใช้ การเคลื่อนที่ของราคานะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อคำนวณออกมาได้ก็จะเป็นจังหวะให้ดูว่าราคานั้นย่อตัวลงไปต่ำที่สุดนะครับ จังหวะนี้ก็คือราคายังคงต้องลงต่ำต่อนะครับ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ 3.38 สตางค์นะครับ ราคาล่าสุดนะครับ เรามองดูโดยรวมแล้วราคายังคงจะต้องลงต่อนะครับ เนื่องจากว่า ยังไม่มีสัญญาณการจ่ายหุ้นกู้นะครับ ยังคงจ่ายหุ้นกู้ไม่ได้นะครับ แม้ว่าจะฟันกำไรไปยังไงก็แล้วแต่นะครับ ตัว EA ก็ยังคงจะต้อง รวบรวมเงินมาชำระหุ้นกู้ให้ได้นะครับ วันนี้นะครับมี volume เข้ามาเล็กน้อยแล้วก็เป็น volume ขายส่วนใหญ่นะครับ111 million นะครับ แม้ว่า MACD ยังคง sideway ถึง sideway up ไปทางด้านข้างนะครับ RSI ชี้ไปทางด้านข้างนะครับ แล้ว OBV ก็ sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway down นะครับ เพราะฉะนั้น ยืนยันว่ายังคงเป็นจังหวะ sideway ไปทางด้านข้าง ราคายังไม่พุ่งขึ้นมา เพราะว่ามี parabolic SAR กดทับอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น นักลงทุนต้องจับตาดูกันต่อไปว่า จะลงไปถึงจุดต่ำสุดที่เท่าไหร่นะครับ ที่เราคาดการล่วงหน้าไว้ก็ประมาณสัก อยู่ที่ ราคา 0.0.99 นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 3 บาทกว่าๆนะครับ โอกาสราคาของ EA จะลงมาที่ 0.99 นะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าจะลงมาจริง ๆ หรือเปล่า ลุ้นกันต่อไปนะครับ ถัดมานะครับ เป็น VGI นะครับ VGI ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า ทำไมเมื่อธุรกิจใดก็ตามนะครับ ที่เอาเงินประชาชนไปนะครับแล้วไปรวมกัน แล้วไป มาเพิ่มหุ้นเพิ่มทุนนะครับ เอาเงินมาเพิ่มทุนให้กับ VGI นะครับ เมื่อถ้าเกิดว่าดูแนวโน้มแล้วก็ดูต่างๆนะครับของธุรกิจนั้นๆว่าธุรกิจใดที่ เอาภาษี เมืองของบ้านเมืองนั้นมา ใช้จ่ายนะครับ ก็จะเป็นเหตุให้บริษัทนั้นๆได้ เกิดการติดลบไปเรื่อยๆนะครับท่านก็ต้องจับตาดูดีๆนะครับ เราไม่ได้บูลลี่เขานะครับ โดย BTS นั้นก็มา เอาหุ้นเพิ่มทุนมาใส่ VGI นะครับ เพื่อหวังจะ ให้ VGI นั้น สร้างเม็ดเงินให้เขานะครับ แต่รู้สึกว่า BTS นี้จะลงทุนผิดนะครับ แล้วก็เลยทำให้ VGI นั้นราคาต่ำลงไปนะครับ คือแหมมันพูดยากนะครับ ถ้าเราพูดโดยตรงๆ ก็คือว่า จะมาเพิ่มทุนให้บริษัทที่เป็นป้ายโฆษณานะครับ ให้กระจายโฆษณาให้มันได้ทำกำไรได้ ประเด็นก็คือโฆษณาปัจจุบันนี้ก็ยากนะครับในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ขนาดของแพลตฟอร์ม ในช่อง ที่เป็นสตรีมเมอร์ก็ยัง ย่อยยับนะครับ ก็ราคาก็ตกลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น VGI กำไรก็ต้องหดลงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ จะไปเอากำไรเม็ดเงินมาจากไหนกันนะครับเพราะฉะนั้น VGI ก็ราคาย่อลงมานะครับวันนี้ก็ย่อลงไปที่ 0.30 สตางค์อยู่ที่ 1.76 บาทนะครับ3เดือนที่ผ่านมาเขายังลบอยู่ 0.56% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาบวกไป 7.32% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 9% นะครับ PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่เห็นแล้วก็ earning per share อยู่ที่ติดลบ 0.31 สตางค์ต่อหุ้นนะครับคือกำไรสุทธิต่อหุ้นนั่นเองนะครับ มาดูจังหวะของ VGI กันนะครับ จังหวะแท่งเทียนของเขาก็คือ เขาขึ้นเหนือเส้น2และวันมานะครับหนึ่งอาทิตย์ล่าสุดที่ผ่านมา ราคาก็ดูสวยงาม Parabolic SAR ก็รองรับเป็นขาขึ้นแต่ว่าในวันนี้นั้นเจอข่าวแล้วก็ นักลงทุนคิดได้นะครับมีสติขึ้นมา ก็เลยพากันเทขายออกนะครับวันนี้ก็มี volume ขายออกที่ ประมาณ 96.19 billion นั่นเองนะครับ แต่ว่า MACD ยังคง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ RSI sideway down ราคาตกลงมา OBV สำคัญก็คือชี้ down ลงมานะครับเพราะนั้นตัวนี้ ลุ้นว่าราคาอย่าต่ำกว่าเส้น2และวันที่ราคา 1.74 บาทนั่นเองนะครับ ก็ลุ้นให้ราคายืนอยู่เหนือเส้น2และวัน ให้ก็ sideway ไปด้านข้างต่อไป เพื่อพยุงราคาของ VGI เองนะครับ เพราะนั้น ตัว VGI ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าราคาจะค่อยๆ sideway พยายามยืนเหนือเส้น2และวันให้ได้นะอันนี้เราก็แนะนำว่า ให้ดูเฉยๆนะครับอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรกับ VGI นะครับ แล้วก็ ราคาของเซ็ตยังไม่เป็นเซ็ตขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ แค่บวก7จากเมื่อวานลงไป22จุดนะครับเซ็ตนะครับ เพราะนั้นเซ็ตยังเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ก็บวกลบแล้วยังติดลบกว่านะครับเพราะนั้นยังเป็นแนวโน้มขาลงเราก็เมื่อแนวโน้มขาลงราคาย่อมจะมีโอกาสลงเพราะนั้นเราก็ต้องถือเงินสดเอาไว้ก่อนนะครับ เราแวดระวังภัยเอาไว้ดีกว่านะครับ มาที่ most active volume ตัวที่3นะครับก็คือบ้านปูนะครับ บ้านปูวันนี้ก็ติดลบไป 0.10 สตางค์อยู่ที่4บาท48 สตางค์นะครับ3เดือนที่ผ่านมาบ้านปูติดลบไป 18% แล้วก็1อาทิตย์1เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 13% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 9% เป็นจังหวะ sideway down PE 20.22.97 เท่า มี yield อยู่ที่ 8.97% แล้วก็มี EPS ที่ 0.15 แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.20 สตางค์ ตัวนี้ก็แค่รอผลการดำเนินงานไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ออกมาว่าดียังไงนะครับ ต้องรอดูเท่านั้นนะครับว่ามีผลการดำเนินงานไตรมาส 2 บวกยังไงนะครับ แล้วก็ผลการดำเนินงานไตรมาสที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเป็นแนวโน้มใดนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังไม่ประกาศผลออกมา ก็ราคาก็ยังคงต้อง down ลงไปนะครับ sideway down นะครับ ถามว่าพอ down ลงมาตรงนี้ต่ำสุดเสร็จปุ๊บ จังหวะถัดไปเขาคือถ้าเราเล่นตามวัฏจักรของราคานะครับ วัฏจักรคือวน loop ของราคาสูงสุดลงต่ำสุดต่ำสุดขึ้นสูงสุดสูงสุดลงต่ำสุด จังหวะถัดไปก็คือจะดีดขึ้นไปที่สูงสุดเป็นโมเมนตัมขาขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มองเห็นแล้วว่าราคาลงมาต่ำสุดแล้ว ที่ราคาปัจจุบันก็คือ 4.44846 นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปเขาจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปที่กรอบสูงสุดที่ราคา 4.92 นะครับ ตอนนี้ 4 4.48 ก็ห่างกัน 4 จุดนะครับเนื่องจากอะไรครับ เมื่อไหร่ก็ตามราคาจะอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุด และกรอบ linear regression ต่ำสุดนะครับ เมื่อเขาขึ้นสูงสุดเสร็จเขาจะผลักลงมาต่ำสุดโดยอัตโนมัติ เมื่อต่ำสุดโดยอัตโนมัติก็จะดีดกลับขึ้นสูงสุดโดยอัตโนมัตินะครับ เรายึดหลักการนี้นะครับ เพราะฉะนั้นบ้านปูในอาทิตย์ถัดไปนี้คือทั้งอาทิตย์นี้นะครับ จะต้อง sideway ขึ้นไป ถ้าเซตบวกนะครับ ต้องดูเซตด้วยนะครับ เซตถ้าเซตไป1,300บ้านปูจะขึ้นไปที่ 4.9 นะครับ ถ้าเซตไป1,300นะครับ เซตไป1,300ราคาบ้านปูจะไป 4.9 นะครับ ถ้าเซตไม่ไป1,300บ้านปูก็ราคาก็อยู่ที่ 4 กว่าๆถึง 4 4.00 นะครับ เพราะอะไรครับ volume ขาย volume ขายส่วนใหญ่อยู่ที่ 50 54 64 million นะครับ MACD ชี้ลงนะครับ RSI sideway down OBV sideway down เป็นขาลงอย่างชัดเจน แต่โอกาสที่เขาจะดีดกลับขึ้นมามีสูง เพราะว่าถ้าเราดูตามวัฏจักรของราคาหุ้นก็คือเมื่อต่ำสุดเขาจะต้องเด้งกลับขึ้นไปที่สูงสุด ก็รอลุ้นว่ามันจะเด้งกลับขึ้นไปที่สูงสุดหรือเปล่านะครับ ตามทฤษฎีของราคา ก็ลองดูนะครับ ลองเก็งกำไรดู จังหวะต่ำสุดต้องขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ ถัดมานะครับยังคงบวกขึ้นมานะครับ True นะครับ เมื่อวานก็บวก หุ้นลบไป 22 จุด แต่ True ยังบวก วันนี้ก็บวกขึ้นมาอีก 0.15 จุดนะครับ อยู่ที่ 9 บาท 80 สตางค์นะครับ สำหรับ True นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 12% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 10% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมา บวกไป 9.50% นะครับ PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่เห็น แต่ว่ามี earning per share ติดลบอยู่ 0.08% นะครับ 08 สตางค์นะครับ อันนี้คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ ไปดูว่า จังหวะของเขายังคง sideway ขึ้นไป แล้วก็ยังคง ยืนสูงกว่าเส้น linear regression ขึ้นไปนะครับ วันนี้มี volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับที่ 86.23 billion นะครับ แต่ว่า MACD ยังคงชี้ขึ้น RSI ชน overbought ขึ้น oversold นะครับ แล้วก็ OBV ยังคง sideway ถึง sideway ขึ้นไปนั่นแสดงว่าราคา ยังคงมีโอกาสทำกำไรขึ้นไปได้อีกนะครับ เพราะว่ามี parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่าง ราคายังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปนะครับ ของ True ก็มีโอกาสที่จะไปที่ 11 บาท 11 บาทนะครับ เราก็แนะนำว่า ควรจะถือต่อไป แต่ว่าถ้าเกิดท่านทำกำไรได้ ท่านอยากจะขาย ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณานะครับ แต่เราดูแล้วว่าถ้าเกิดท่านซื้อแต่ 3 บาท 4 บาทถือถึงตอนนี้กำไรมหาศาล เพราะนั้นอดทนถือต่อไปนะครับ มาที่ตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ BTS นะครับ BTS ยังคงบวกขึ้นมา 0.10 0.10 สตางค์นะครับ วันนี้อยู่ที่ 4 บาท 8 สตางค์นะครับ 0.4 บาท 0.8 สตางค์นะครับ เนื่องจากว่า 3 เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไป 32% 1 เดือนที่ผ่านมาลบไป 7% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป 5% PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่เห็น แล้วก็มี earning per share ติดลบอยู่ 0.40 สตางค์ซึ่งยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็รอการปันผลไอ้ไม่รู้รอการดำเนินการ F45 ออกมานะครับ ผลการดำเนินงาน F45 นะครับ มีกำไรนะครับเท่าไหร่ กำไรเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ บริษัทบมจต่างๆ ก็แนะนำซื้อเป้าหมายที่ 6.9 บาทนะครับ แต่ราคาตอนนี้อยู่ที่ 4 บาทนะครับ ก็ไปดูการเคลื่อนที่ของราคานะครับ เป้าก็บอกว่า ราคายังเลือกขาลงนะครับ ราคาบีบเข้ามาค้ากันของ Bollinger Band แล้วราคายังคงเลือกเป็นขาลง เห็นได้จาก MACD ชี้ลง แม้ว่า RSI ใช้ Sideway ถึง Sideway up แต่ว่า OBV ยังคง Sideway ไปทางด้านข้าง volume เข้าเล็กน้อย มีขายสัดส่วนใหญ่ อยู่ที่ 87.16 million นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้แม้ว่าวันนี้บวกขึ้นมานะครับ บวกขึ้นมาตาม RSI แต่โอกาสยังคงเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ยัง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้าง ก็บอกว่าจับตาดูอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดเขาเด้งขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ค่อยซื้อเมื่อนั้นนะครับ จะเด้งได้จากอะไรล่ะครับ ก็ผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 2 ที่ 3 ถ้ารายงานออกมา และบวกนะครับ ก็จะทำกำไรพุ่งขึ้นไป แต่บอกก่อนนะครับ ตัวนี้กินภาษีของคือกินเงินของประชาชนนะครับ ก็ขสมกหรือว่า กรุงเทพนะครับแพ้ จ่ายไป 20,000 กว่าล้านนะครับ แล้วก็จะแพ้อีก เพราะว่า คดีเป็นคดีลักษณะเดียวกัน จะจ่ายประมาณ 17,000 กว่าล้านนะครับ 16,000 กว่าล้านนะครับกทมต้องจ่ายให้ BTS นะครับ ก็ ดูที่ทางว่าจะ สามารถ BTS จะสามารถต่อสัญญาของ รถไฟสายสีเขียวได้หรือเปล่านะครับ เราก็รอลุ้นอยู่ที่ตรงนี้นะครับว่า BTS นั้น เป็น บริษัทที่ กินภาษีของ ประชาชนจากกทมนั่นเอง เมื่อเราเก็บภาษีได้ทั้งหมดก็จะเข้าไปอยู่ในกทมก็จะถัวเฉลี่ยในกทมกระจายรายได้ให้กทมให้กทมนั้นมีภาษีจ่ายให้กับ หลายๆสายหลายๆส่วนนะครับ เพราะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันยังคงไม่ราบรื่นในวันนี้ของกทมก็มาจากการ ต้องไปจ่ายให้กับ การผิดสัญญากับ BTS นะครับ ก็ต้องมองดูดีๆนะครับ เพราะนั้น มันก็อยู่ที่ผู้บริหารนะครับ บริหารผิดบริหารพลาด บริหารต่างๆ นานาออกมาไม่ดีก็ ดูลักษณะยาวๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้ของ BTS เราก็บอกว่าต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ จับตาดูนะครับ เพราะนั้นก็เรียนให้ทุนได้ด้วยความตรงไปตรงมานะครับ เราไม่ได้เข้าข้างใครแล้วเราก็ อยู่ตรงกลางนะครับ สิ่งใดผิดสิ่งใดถูกเราก็พูดไปกลางๆนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจหรือไม่เข้าหูท่านใดนะครับ เราก็จะยังคงจะต้อง ยืนยันด้วยความเป็นกลางนะครับ ถ้าเกิดว่ามันบวกขึ้นมาเราก็บอกว่าหุ้นราคาบวกขึ้นไปพุ่งขึ้นไปเป็นขาขึ้น แต่ถ้าหุ้นเป็นขาลง เราก็บอกว่ามันยังคงเป็นขาลง นะครับ ก็พูดตามความเป็นจริงนะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนได้ลองพิจารณาด้วยนะครับ ก็ เรียนด้วยความห่วงใยนะครับ ท่านก็โปรดพิจารณาก่อนที่จะ เก็งกำไรต่อไปนะครับ ด้วยความเคารพฝากกดแชร์ กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ฝากขอบพระคุณที่ท่านกรุณาสนับสนุนเข้ามานะครับก็ไว้พบในคลิปเด็ดๆในวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ก็อาจจะมีคลิปเด็ดๆให้ท่านนักทุนได้เสพกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็รับชมคลิปในลำดับถัดไป ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ
Give it to me like.